ข้อ ห้าจุดสาม นะครับ เรื่องความชื้น กับการปนเปื้อนในอากาศนะครับ ในอดีต ปัญหาสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความชื้นเนี่ย ก็คือการเกิดน้ำแข็งนะครับ ในบริเวณที่เป็น บริเวณสำคัญนะครับ บริเวณวิกฤตนะ เช่นที่ expansion valve นะครับ แต่ว่า มันก็จะ ทำให้เกิดการ กัดกร่อนด้วยนะ corrosion นะครับ แล้วก็เกิดความเสียหาย ต่อขดลวดในมอเตอร์ด้วยนะครับ น้ำมันหล่อลื่นเนี่ยสารหล่อลื่นเนี่ยนะครับ ก็มีบทบาทสำคัญ ในการ ที่จะกำหนดเรื่องผลกระทบของสิ่งปนเปื้อน ใน ระบบทำความเย็น น้ำมันเนี่ยควรจะ สะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ remain as clean as it is นะครับ ก็คือน้ำมันมันก็ควรจะสะอาดแบบนั้นแหละตลอดเวลาครับ ตอนที่มันวิ่งเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับในเครื่องยนต์รถยนต์นะครับ ซึ่งน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยมันจะแบบ ปนเปื้อนนะครับ อย่างรวดเร็ว จากการที่มันไปต้องไปเจอกับน้ำมันเชื้อเพลิง เจอน้ำเจอคาร์บอนนะครับ นะแล้วก็เจอกับฝุ่น ละอองในอากาศนะครับ ใช่ไหมเพราะเครื่องยนต์มันเป็นระบบเปิดเนาะมันก็ ดูดอากาศภายนอกเข้ามาเผาไหม้อะไรแบบนี้ยังไงซะมันก็ปนเปื้อนทันทีที่ ที่ เอ่อ ที่มันมันใช้งานอยู่แล้วไอ้น้ำมันหล่อลื่นอันนี้นะครับ แต่ว่าในระบบทำความเย็นไม่ใช่นะมันควรจะสะอาดแบบนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันเป็นระบบปิดเนาะ ทีนี้ สภาพของน้ำมันในคอมเพรสเซอร์เนี่ย มันก็เป็นตัวชี้วัดโดยตรงเลยนะครับ ของ ความสะอาด ของระบบนะครับทั้งในแง่ความสะอาดเชิงกายภาพและความสะอาดในเชิงเคมีเนาะ ความหมายคือ ก็ ไอสภาพของน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดมันสะอาดอยู่ตลอดเวลามันก็แปลว่า โดยกายภาพเนี่ย พวกฝุ่นละอองขนาดเล็กอะไรพวกนี้นะครับมันไม่เกิดขึ้นในเชิงเคมีก็คือ น้ำมันมันก็ไม่ได้ไปทำปฏิกิริยากับพวก น้ำยาทำความเย็นหรือว่าสารปนเปื้อนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตัวน้ำมันคุณภาพของน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยเป็นเป็นดัชนีชี้วัดโดยตรงเลยถึง ความสะอาดของระบบทั้งหมด น้ำมันหล่อลื่นควรจะ เรียกว่าซีลอย่างแน่นหนานะครับ ในตัว ไอ ภาชนะบรรจุของมันนะในตัวถังเก็บน้ำมันหล่อลื่นของมันเนี่ย แล้วก็ กันออกจากความชื้นในในบรรยากาศนะครับอย่างเด็ดขาดและอย่างซีลออกไปอย่างหนาแน่นนะครับ น้ำมันที่ drain ออกมาจากระบบที่ใช้แอมโมเนียเนี่ย ต้องไม่เอากลับมาใช้ใหม่นะครับ ยกเว้นว่ามันเอามากรองอย่างดีแล้ว แล้วก็เก็บไว้ในที่แห้งนะครับ